สวัสดีจ้าช่างแดงกับลุงซานกำลังจะ ทำที่กั้นเขตแดน
กันปลา
<laughs>
กั้น บ่อเลี้ยงปลา
กั้นบ่อเลี้ยงปลาว่าเป็น
เขตแดนพอนะ
กั้นเขตกั้นบ่อเลี้ยงปลา บ่อเลี้ยงปลาจะเลี้ยงปลาเนน ปลาดุกรวมกันเลย
นี่
มีปลาลูกคอก
ใหญ่คนไปปล่อยเลยดิ
มีปลาลูกคอกก็เลยต้องทำ ไว้เดี๋ยวมันจะออกหมด ปลาลูกคอก นี่ กระแดง มาบ้านไม่ได้อยู่เฉยๆนะทำงาน
มันลงไปน้ำลำบาก
มันลึกได้แดง ลึกเด้
โอ้ยมันก็เลิกแล้ว3 เมตร 4 เมตรแล้ว
มาเอาค่ะมา
<laughs>
ตายดิ
พอเห็นว่ายามแรงจะไปหา
มันบ่แม่นของเล่นๆด้วย
แดงเด้อเกิดจิพดเกิดบูดลงไปจอยแล้วไปจิ
จมน้ำต่อหน้าต่อตาเมียนี่เมียเสียวติ๊ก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 นี่
อืม
นี่ก็ลงไปซอยบ่ได้แล้วค่าแต่ถ่าย <laughs>
<laughs>